นั่งดีๆตกนะลูก ระวังตกนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฟลุ๊คจะพามาเที่ยวสวนราชภัฏหนึ่งร้อยไร่นะคะ ไปชมกันเลยจ้า ไป ไปไปเดินดูดอกไม้ครับ
อยากเล่นสไลเดอร์
อันนี้ทุ่งทุ่งทุ่งมอสคอสใช่ไหมลูก
สไลเดอร์ปะเนี่ย เล่นสไลเดอร์ เฮ้ยที่พาไปเนี่ย
สวยมาก ทุ่งดอกทานตะวันอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ พี่เนยถ่ายรูปไหมลูก แม่ฟลุ๊คพากินพาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยว อ่าสวนร้อยปีราชภัฏนะคะ ไปนั่งไป ถ่ายรูปให้ครับ ไปนั่งลูก
นอนเลย
ไปนั่งครับ หนึ่งสอง แดดส่องหน้า แดดส่องหน้า
หาที่มันไม่มีแดด
ไม่มีแดดก็ต้องไปใต้ต้นไม้นี่ นั่งลง นั่งลงใต้ต้นไม้เนี่ยไม่มีแดด
มันก็ยังส่งอยู่ดีอ่ะ
ไม่ส่องไม่อยากเข้าไป นั่งลงตรงนี้ อย่าเข้าไปนั่งลง
ไม่มีที่อ่ะ
โอเคนั่นแหละ อย่านั่งพื้น อย่านั่งขนาดนั้น หนึ่งสอง
เยอะ
ไป แดดนิดหน่อยก็กลัว
มันก็มันจ้า
นี่ไง นี่ไง ไป หันหลัง โอเค ลูกชายสุดหล่อ สู้ๆครับ ยกมือสู้ๆครับ สู้ๆก่อน ยกมือขึ้นมาสองนิ้ว งั้นไม่พาไปสวนสัตว์นะ โอเค หนึ่งสอง
ไม่ได้
อากาศสดชื่น จนเด็กบอกว่าไม่อยากจะถ่ายรูป สวยมากค่ะ พี่เนยถ่ายรูปให้แม่หน่อย พวกข้าถ่ายมาชมสวนดอกไม้นะคะ ตลาด อ่า สวนราชภัฏหนึ่งร้อยปีนะคะ ดอกสีเหลือง นานๆจะมีโผล่มานะคะ ดอกสีเหลือง สวยมาก เดี๋ยวไปชมทุ่งทานตะวันนะคะ ว้าว อันนี้ทุ่ง ดอกสีเหลือง อันนี้ดอกสีสีชมพู สีม่วงอมชมพูนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปยังลูก ทุ่งกว้าง สวยมากเลยค่ะ พี่เนย พี่เนยโทรศัพท์มาให้แม่ถ่ายรูปหน่อย ดอกทานตะวันใหญ่เท่าหน้าเลยจ้า พี่ๆ น้องๆทุกท่าน สวยมากๆเลยจ้า เราไปหาน้องๆกันเถอะ ไปตรงชิงช้ากันเถอะลูก ไปกันเถอะ สวยมากเลยค่ะ ที่โคราชนะคะ อ่า ร้อยปีราชภัฏนะคะ สวนร้อยปีราชภัฏค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปถึงลพบุรี ไม่ถึง ไม่ต้องไปถึงปากช่องนะคะ สุดยอดเลย สวยมากๆค่ะ ไปลูกปะ ไปดูชิงช้ากัน ดอกนี้ใหญ่มากค่ะ เท่าหน้าเลยค่ะ สวยมาก ไปได้ไหมคะ โอ้ยนี่ดอกใหญ่มากเลย ว่า ใหญ่มาก ดูมือดูมือนะคะใหญ่กว่ามือ ไป
Feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, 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 you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
เขาทำทุกปีค่ะ เขาจะปลูกทุกปีเนาะนักศึกษา ที่ราชภัฏ ไปนั่งไหม อยู่ถ่ายรูปไหม ถ่ายไหม ไปไปกันต่อเลยจ้า ตรงนี้เดินไปได้ไหมอ่ะ
It's midnight, we're going all night. Can you
ไปตรงนี้นะลูก
to get the vibe right? Don't feel like having a Bud
เปียกไหม
How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just
วันนี้พามาชมสวนนะคะ
You're looking real nice. We'll love to chat right now before I get high. When you gaze
สวนดอกไม้ทุ่งดอกไม้จ้า
I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
เดี๋ยวไปดูดอกดู เด็กๆเล่นชิงช้ากันนะคะ ฟักลูกใหญ่มากเลยจ้า
R three hundred, Marshall Summit, Litty titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting
มีชิงช้าสามตัว
drinking Henny, pour
ให้เด็กๆเล่นนะคะ
Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw.
ขอบคุณนะคะที่มารับชม
Party foul, help her out,
ช่องแม่ฟลุ๊คพากินพาเที่ยวนะคะ
grab a towel. But they cheered to the governor
ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี ค่ะ
while the beer was a lover. Trust we.